นะใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะใครที่สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีเด้อ
Stop bet.
ห้าแต้ม สวยงามโอ้โหป๊อกแปดมาอีกแล้ว โอ้โหฉ่ำมากทุกคน ใครที่สนใจนะสามารถตามมาได้เลยคลิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะกลับมาที่ตามสูตร เอ ไอ บาคาร่ากันเหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่ค่ายเดิม
Welcome to Baccarat.
ช่วงนี้เดี๋ยวจะจัด บี จีไปก่อนนะทุกคนนะ
Please place your bet now.
มา วันนี้ทุนสามร้อย
In the number six.
บาทกับอัตราการ ชนะอยู่ที่
Stop bet.
แปดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นทุก
Banker zero points.
คน
Player nine points.
จะรอดหรือไม่ก็มาดูไปพร้อมกันเลยเด้อ อ่ะ
Please place your bet now.
รอบนี้สูตรบอกไป player ค่ะทุกคน เราก็จัด player ตามเลยนะ ขอไป สองร้อย ก่อนละกันเบาๆ โอ้เบาตรงไหนวะเนี่ย เออ ไม่เบาแหละ เหลือไว้ร้อยหนึ่ง
Stop bet.
โอ้ สวยแล้วค่ะ ปอกเก้า มาดี โอ้โห ฉ่ำ ฉ่ำมาก
Banker seven points.
สวยๆทุกคนบวก ไป
Player nine points.
ขึ้นมา ห้าร้อย โอ้โห อัตราการชนะขึ้น
Please place your bet now.
เก้าสิบเลยว่ะ แรงเฟอร์อ่ะรอบนี้ขอไป banker ตามเขาไพ่สูตรไปเลยนะทุกคนนะ ใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ ใครที่สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีเด้อ
Stop bet.
ห้าแต้ม สวยงามโอ้โห ป๊อกแปดมาอีกแล้ว โอ้โห ฉ่ำมากทุกคน ใครที่สนใจนะ สามารถตามมาได้เลยคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย รับรองว่า
Player five points.
ปังแน่นอนทุกคนวันนี้สูตรแบบจึ้ง
Banker wins.
แล้วค่าย บี จีนะทุกคนนะสูตรมาจึ้งมาก
Place your bet now.
อัตราการชนะตั้งแต่ แปดสิบแปด ตอนนี้ขึ้นมา เก้าสิบเอ็ด แล้วอะฉ่ำมาก อ่ะรอบนี้ก็จัด player ตามสูตรไปค่ะ มา ขอสวยๆ
Stop bet.
โอ้สอง เอ้ยห้า ขอแต้มนะ โอ้โห เสมอ
Player draw card.
แล้วไปแล้วไปทุกคน โอ้โห โอ เคค่ะทุกคน
Banker five points. Player five points. Tie.
อ้าว โอ้ รอบ นี้สูตรบอกให้รอนะ
Place your bet now.
รอสูตรเฉยเลย ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะทุกคนนะ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ทุกคนคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรได้นะทุกคนนะ ทักเข้ามาขอสูตรได้เลย ไม่มีทำยอด turn ใดทั้งสิ้น
Player draw card.
ยอดเงินที่เปิด user นะทุกคนนะ ก็มันก็จะเข้าเครดิตสูตรให้ได้ให้
Banker draw card.
ด้วยนะไม่ต้องไม่ต้องไปเติม
Banker three points.
เครดิตเพิ่มนะทุกคนนะ
Player three points.
ไม่มีทำยอด turn ใดทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตาม